ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง กล้อง จับความเร็วนะครับ หลายท่านนะครับ คิดว่า GPS เนี่ยมีตัวตรวจจับกล้องของตำรวจนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มัน คือ POI ชนิดหนึ่งใน igo8 นะครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตการ มาร์กจุดที่เป็นกล้องนะฮะ จากแผนที่นะครับ สมมุติเดี๋ยวผม สมมุติว่าผมจะ ตั้งกล้องตรวจจับความเร็วอยู่ที่ตรงบริเวณนี้นะเดี๋ยวเราลองมาดูนะ ฮะ จากเมนูด้านข้างนี้นะฮะให้กดตรง เคอร์เซอร์นะฮะ ถ้าเกิดจับพิกัดได้ก็คือตำแหน่งนะฮะ คลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเมนูตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีกล้องนะฮะให้เราหาตำแหน่งนะครับ ที่จะ mark เป็นกล้องนะฮะสมมุติผมเอาเป็นจุดนี้ คลิกเข้าไปที่รูปกล้องนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะมีประเภทของกล้อง แล้วก็ทิศทาง แล้วก็ความเร็วของกล้อง เราก็ตั้งได้เลยนะฮะ ก็ลองตั้งดูนะฮะ ประเภทของกล้องจะเอาแบบไหนนะฮะ ก็ลองตั้งดู นะฮะแล้วก็กดโอเค ฮะภาพกล้องก็จะโผล่มาเห็นไหมครับ นะครับ เมื่อเราขับรถผ่านมานะครับ มาเจอบริเวณกล้องเนี่ย มันก็จะมีเสียงเตือน แล้วก็ตัว รูปของกล้องก็จะโผล่มาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรา มาที่เมนูจำลองเส้นทางเนี่ย จะไม่เห็นนะฮะ จะไม่เห็นต้องขับรถจริงนะฮะ ส่วนการตั้งกล้องนะฮะ เดี๋ยว เข้าไปที่เมนู ตั้งค่านะฮะแล้วก็ตรงคำเตือนนะฮะเนี่ยครับ ให้ติ๊กถูกด้วยนะครับ แล้วก็ เข้าไปที่เมนูย่อยเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะมี เห็นไหมครับเสียงนะฮะหรือเราอาจจะตั้งเสียง alert เป็นอีกเสียงหนึ่งก็ได้ แล้วแต่เราเห็นไหมครับ เราสามารถ ตั้งเสียงได้ นะ เห็นไหมครับแต่ละตัวแล้วแต่เราว่าเราจะตั้งตัวไหน นะฮะ ก็ ลองไปเล่นดูนะครับ รายละเอียดตรงนี้ ผมคงไม่สามารถอธิบาย แบบละเอียดละเอียดได้ต้องลองไปเล่นดูนะครับ แล้วก็ วิธีทดสอบก็คือต้อง ขับรถผ่านจริงๆนะครับมันถึงจะเห็น ส่วนการมาดูที่เมนูจำลองอะไรเนี่ย จะไม่เห็นนะครับ โอเค